สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ ตอนนี้เฮาอยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้เฮามาบุกโดมครับมาข้างบ้านแล้วเฮาสิพ้อผู้ใดแน่ไปเบิ่งกันนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดี
โอ
ครับ ส้วัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับโอ้
ผมโอ
สวัสดีครับโอ
พี่เอก้ตัญญู
้
ย
มาแล้วตัวนี้
นะครับ
มาแล้วครับมาแล้วก่อนเดินทาง
โอ้ ย
กตัญญูครับนะ
กลับ
ก่อนเดินทางกลับ
เมื่อคืนเลิกกันดึกดึกเดินครับเช้ามาเจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง
เนี่ย เจอพ่อกันอีกแล้วครับ
JO1 JO2
พี่น้องกัน
เจอ
ได้ข่าวว่ากำลังมาแรงตัว
ครับ
โอ
ครับ
โอ้้สาธุ เพิ่นเมื่อ
นี่นะครับมาเจอพี่มหานะครับผม
ทานข้าวยังครับนี่
โอ้กินมาแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วครับเผ็ดขึ้นสมองครับ
เรียบร้อยแล้ว ก่อนเข้ามา
กำลังบอกอูเพิ่น
ติวเข้มครับจับมือทำ
กำลัง เฮ็ดกบครับ
จับมือทำครับ
เฉพาะตัวเลยนะคะ
ครับ
ค่าตัวคงจะแพงมากเลยค่ะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อท่านมหาแล้วแพนี่
โอ้ นี่ครับ
นี่ครับดู
<laughs> เราซอยให้ได้บุญได้กุศลเด้อ
หารูปเมื่อกี้นี่มันบอกครับ น่าเห็นไหม
ดูแลซอยเหลือกันครับผม
ได้ 16:9เต็มๆแล้วจากภาพที่ไม่ใช่16:9
ใช่ไหม
เราก็ไปแก้ไขให้มันเป็น16:9แล้วก็ไปปุ๊บเรียบร้อย
นี่แหละครับความรู้ดีๆเทคนิคดีๆครับจากพี่มหานะครับผม
นี่ เราใช้แคปคัทปกติ
สวัสดีครับพี่สอง
สวัสดี
โอ
อยากเพิ่มรูปภาพใคร้มา
ครับ
ตรงนี้เราจะ
มาแต่เช้าแล้วครับ
เรียกว่า
โอ้
คือ
นี่
วันนี้สายหน่อยครับ
พ่อโจ
สาย
8:30
อืม
ก็สวย
นี่นะครับ
ทุกวันก็8 โมง
แคปไปเนาะ
วันนี้สายแต่ก็กลับดึกนะครับ
กลับดึก
ดูท่าจะเที่ยงคืนคืนนี้
เอาแบบนี้ก็ได้
<laughs>
เมื่อคืนยัง ตี 1
ใช่ครับเมื่อคืนก็ดึกอยู่
เพิ่มไปก็เอา
ไป กลับไปไปนั่งอยู่บ้านพ่อครูน้อยนั่ง
เอาแค่พ่อโจ
ไปนั่งมาตีสองตีสองกว่าเหมือนกัน
นี่มันเกินมาก เกินมากมันว่า
ก็เลยไปนอนโอ้ไม่ไหว
มีหลายคน ใส่ยางลบ
นี่ก็เหมือนกัน
ไล่ผมเลย
ตี 1
นี่ไม่เอา
ไม่ได้หลับครับ ไปถึงที่นอนก็ยังไม่ได้หลับ ถ่ายโทรศัพท์ต่อ
ไทยโทรศัพท์
เรือสำนีเรือเสือเต็ม
นี่
หลับ
พ่อโจ
ตี 2
ไปบ่
ประมาณนั้น
เอา
ตี 2 พอๆกัน
ไปรับเนาะ
ก็ถ่าย
ไปแล้วนะมาสองคนสับ
โทรศัพท์
นี้เดี๋ยวเราไปหา
เอาแค่ครึ่งตัวใช่ไหม
ได้ครับได้
เอา
โดมสาวหน่อย
JO2 ครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะอาจารย์กบค่ะ
ฝากด้วยฝากเลยเนี่ย
นี่
อาจารย์กบ JO2 Official ค่ะ
อันนี้คือสมมติ
นี่นะครับผม
ค่ะ
ระดับด็อกเตอร์นะครับมาเรียนโซเชียลนะครับผมบ่ธรรมดานะครับผม
อยาก อยากเรียน อยากเรียนค่ะอยาก
ข้อความ
นี่นะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะฝากช่องด้วยนะคะ
ครับผม
ด็อกเตอร์ไหมด็อกเตอร์โซเชียลเนี่ย
เข้มข้น
ด็อกเตอร์โซเชียลเลยเนี่ย
สีแดงครับ
ไม่ใช่ไม่เราไม่ได้เก่งเรื่องนี้
ช่องยังครับ
เอา
ไงเราเก่งเรื่อง
ช่องยังก่อน
สีขาว
อื่นไง
อาจารย์กบ JO2 Official
อ๋ออาจารย์กบ JO2 Official นะครับเด้อ
แต่ ตุลานี้สอบ
ลบอันนี้ออก
ครับผม
นี่ครับผมกลับมา พ่อพี่โต้งนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
พี่โต้ง
เข้มข้น
อยู่น้ำกันเหมือนขึ้น
พี่โต้งอย่างนะพี่โต้งพาเลาะ
มักเลาะมักเลาะ
เออมักเลาะ
พี่โต้งพาเลาะอ่านอยู่กับพี่โต้งแนะนำตัวเอง
พี่โต้งครับสวัสดีครับ
ครับแฮกคุลีนะครับผม
ทิศโต้งมักเลาะครับผม JO1 Official ครับ
อ้าว ขอให้ปังๆเดินทางกลับบ้านปลอดภัยอ้าวเสียเออ้าว
ครับขอบคุณครับผม
โอ้โหสวัสดีครับผม
สไตล์
ฝากแน่นะฝากแน่เด้อครับเด้อช่อง
ยาวสีแดงเนาะ
ไม่อยากเว่าซื้อช่องเจ้าของ
เสียเอ
เสียเอ
เขาก็ตื่นไป
JO1 Official นะครับผม
สีแดง
ค่ะขอให้ปังๆนะครับ
ถ้าเราจะให้มันชัดเราก็เอา
ครับ
พี่ง้อไปไหนล่ะว่าให้สวัสดีแม่อยู่นี่
เขาก็ตื่นท่านในร่างหาลูก
โอ
สีขาวใส่ปั๊
โอ้ยท่าน
้
บ
ในล่างนะ
สวัสดีครับง้อน้อย
สวัสดีครับ
โอ
เขายังไม่ได้ล้งครีมดำอย่าไปถ่ายเขา
<laughs>
นี่เขาหน้าจริงเขาต้องลงดำก่อน
เฮาสิ
ถึงจะให้ถ่ายได้
นี่ครับศิลปิน
ศิลปินที่มีคุณภาพคนหนึ่ง
นักห้องติดมาแรงนะครับ
ติดหนึ่งมาแรงอ่ะนี่ติดหนึ่งมาแรงคนหนึ่ง
นักห้องติดมาแรงครับ
หรือว่าเป็นอะไรนะ มือปืนคุ้มกันใคร หรือว่าเป็นอะไร
ท่านประธานท่านประธาน
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่น้องอุ๋ง
อุ๋งอิงอุ๋งอิง
บริการอุ้งอิง
อิงน้องอุ๋งอิง
บริการอุ๋งอิง
บริการไม่ต้องไปจ้างไกลอะแถวนี้แหละค่ะ
ต้องไปจ้างใครอะแถวนี้แหละ
ฮะ นี่ฮะ
คนกันเองนี่แหละคนกันเอง
คนนี้เนี่ย
ใช่
ไม่ต้องเกรงใจใคร
โอ้ยเงาะน้อยครับไอ้
แต่ อันเนี้ยดู
ท่านเงา
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ก็ได้แต่ท่านประธานคงดูเป็นภาระแน่เลย
ท่านประธานตื่นหรือเปล่า
ฝากช่องด้วยนะคะ
กำลังกินข้าวอยู่
โน โอ้เอา
ไลค์
บ่ไปรบกวนดอกให้กินข้าวครับ
นะคะน้องใหม่
เฉลยเลยนะ
ติดตามลูกศิษย์เหมือนกัน
ไม่มี ตัวนี้
นี่ค่ะก็เป็น เอาละเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ไปเท่า
เจโจเจโจ
โอ้โห
นี้นะคะพบกันใหม่ค่ะ ที่ทำสัมผัสเรื่องน้อง เราฟังในแปลกมัน ถ้าแปลง
เอาไปยังไงเดี๋ยวผมกินน้ำก่อน
น่าจะฟอนใส่ไม่ได้
เขาต้องไปลงแป้งดำก่อน
อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ นี่ก็อีกคนนึง กลับเลยไหมวันนี้หรืออยู่ต่อ
นี่ครับ JO2 นะครับผม
โทษทีครับไม่ดูภาพครับไม่ดูภาพไม่ดูภาพไม่ดูภาพ
เป็นไงบ้างครับเมื่อ
ได้
ได้อยู่ครับ
ได้
เป็นไงครับนอนหลับสบายไหมครับผม
สบายครับช่อง Big John JO2 Official
คนติดตามเท่าไหร่แล้วครับผม
ตอนนี้200แล้วครับประมาณครับ
โอ้โห แล้วคลิปที่ลงไปเมื่อตอน
เป็นจะได้ประทับ
ได้เกือบพันแล้วครับ 900กว่าบาท 900 กว่า
กลางคืน โอ้โหนี่ละ
บอสโจเป็นคน
คลิปแล้วครับ ใช่ครับ
ทำคลิปให้นะครับ
ถ่ายให้เป็นคนทำปกให้นะ
ครับ ใช่ครับ
นี่ละสุดยอดครับสุดยอดครับ
บิ๊กจอนน่ะ
ยอดเลย
เนี่ยฝากติดตามนะครับ
คือไม่ได้หวังครับไม่ได้หวังคือมา
แต่ว่าตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่คะ
จะ200แล้วครับ190คนครับ
นี่ถ้าพรุ่งนี้ปั่นก็เป็นหน้านั้นแหละ
โอ้
ยิ่งจะทั้งวันจะมาถึงนี่ประมาณ6 โมง 200 กว่าโล
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพาไปเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวมาครับ
ครับ ครับผม
แต่ไม่ได้เราไม่ต้องแล้ว บอกบอสโจแม่ที่มากไปแล้ว
นี่แหละครับทีมงาน JO1 และ JO2 นะครับมา
แม่ปั่นเข้ากรุงเทพแล้วนะ
หา
ปั่นแม่ถึงได้แบกคุกกี้เลย
แล้วแต่ที่จะชอบ
100 กว่าโล100 กว่าโลทุกวันปั่นไปเที่ยวไปพักไป
ที่อยู่บ้านบอสโจตอนนี้นะครับผม
ห้ามลืมอยู่ฟังทั้งคุณด้วยครับ
บันทึกไม่ได้โลกบางทีโลก
ครับผมครับ
ลมเข้าหู
ทางนี้ครับ
ครับ
มาหา
ลัง
เราปรับเกียร์ยังไม่
ความรู้มาหาข้อมูลดีๆ
ครับ
ครับ ตั้งพี่มาหานะครับผม
โอ้ยผมสิถามข้อมูลจากพี่เอมากกว่านี้ผม
หื ข้อมูล
ไป
ข้อมูลยังบ่มี ข้อมูลยังบ่มีเลยยัง เป็น
ผู้ติดตาม นี่ บางเทื่อพี่น้อง เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาเนาะ
ปั่น
ครับ
กับหลายๆช่อง
ปั่นเลยครับ เอกตัญญูก็ปั่นทุกวันครับ
ทำไมต้องใช้เห็นทุกช่องทำไมต้องใช้คำว่า
ไม่ใช่ปั่นจักรยานนะปั่นกระแสเขา
แทบช็อกต้องตะลึง
ป่วน
เกิดอะไรขึ้นอย่างไรอะไรใครพี่น้องอยากรู้ครับเพื่อโอกาสมี JO ถาม
ครับ
มาเรียนครับ
แมนครับผม
ทำไมต้องใช้แบบนี้
ใช่
นะ
แทบช็อก ตะลึง
ต้องตะลึงเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นแมนครับผม
อย่างไร
อะไรอย่างไรทำไม
ไม่คิดว่า นั่นแหละครับ
นี่นะครับ ท่านผู้ใด ติดตาม ข่าวสารไว้เด้อครับเด้อ
บางทีเพิ่นสงสัยก็เลยบอก
ถ้าติดตามสามข่าวถามข่าวเด้อครับว่า JOT สิมีบ่ หัน ผู้ใดที่พลาด JO2 นะครับผม รอ JO3 แต่บ่รู้ว่าตอนใดนะครับ ต้องถาเบิงบอสนะครับผม ว่าเฮาสิพาเบิงบรรยากาศ บรรยากาศโอ้ยตอนนี้ก็แดดแห้งพี่น้อง หลายผู้หลายๆคนครับผม ที่มา นี่ล่ะครับ ศิลปินหลายผู้หลายคนก็มาฮอดแล้วครับผมกันนี่รถเพิ่นจอดซ้ายไล่นะครับ นี่นะเด้อพี่น้อง นี่ครับรถตู้รถแอดมินนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวกันเด้อ พี่แอดดี้ สวัสดีครับไปไหนนะ สิไปใส่ครับ โอ้ยเอาครับผม ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมกินข้าวแล้วบ่
กะสวยแต่เมื่อกี้
โอ้เสวยได้หยังเสวย
อาหารครัว
อาหารครัวโอเคครับผม
ยอดไม่ค่อยกับข้าวแซ่บ
นี่ล่ะครับผม
เอามึงไหมผมชิมมึง
พี่แอดดี้การันตีนะครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม เด้อพี่น้อง คลิปนี้ไว้เซมนี่คลิปหน้าเฮาว่ากันไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ผมช่องเสียเอ JO1 กตัญญูและกะ ขอความเมตตาทุกท่านทุกคน ฝากสนับสนุนทีมงาน JO1 และก็ JO2 ทุกท่านทุกคนนะครับ กะมือนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ